สวัสดีละกาทักทายครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งใน YouTube และกระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มบุตรก้นบอกก้นจ่าครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเนี่ยครับ เมื่อนี้ได้ยืดเส้นยืดสายครับพี่น้อง ออกเหตุงานเหตุการณ์ มาทำการเล่นหินครับ อยู่ที่บ้านทุ่งช้างนะครับบ้านทุ่งสร้างตำบล กุดเรือครับพี่น้อง เอา วันนี้ลูกลังสวยนะครับลูกลังงาม ผู้ใดอยากได้หินลูกลัง เม็ดแดงๆงามๆนะครับติดต่อทีมงานเด้อแถวๆใกล้ๆนะครับ <laughs> มองไกลก็ไปยี่ดอก แต่ว่าราคามันหนักสิแพงพี่น้อง <laughs> วันนี้อยู่กับรถขนทรายนี่คันเล็กคัน เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับ ขีดสิบนะครับ ตอนนี้ครับโดย จานแบทว่างานนี้ผมเป็นคนขับนะครับโอ้ เมื่อยคือกัน บ่ได้ขับดน <laughs> บ่ได้ขับดนก็เมื่อยคือกันเอา วันนี้ก็มีงานมีการนะครับพอได้ยืดเส้นยืดสายกับทีมงานเฮา ขอบคุณแน่นานะครับแล้วก็ขอบคุณ ท่าน กำนันเสานะครับที่ให้โอกาสทีมงานเฮาได้มา รับใส่ในการถมไหลทางให้ไหลถนนคอนกรีตนะครับ ก็เป็นการยืดเส้นยืดสายนะครับหลังที่จอดมาหลายมือ เนาะรถแมคโครก็จอดหลายวันนะครับ แล้วก็ วันนี้มาวิ่งหินลูกลังกับรถดำอยู่สี่คันครับพี่น้อง สี่คันด้วยกันในการวิ่งนะวันนี้ คันนี้ คันแดงๆนี่กำลังแล่นมานี่บาวโก้ครับ ลงจากรถแมคโครก็มาขับรถดำนะครับ โอ้ติดติดติด มันเปียกครับน้ำออก เปื้อนเบิดครับพี่น้องรถก็ได้ <laughs> เปื้อนเบิด เอา ว่าไปยังจัดไปคือเขา จัดไปอย่าให้เสียครับ สไตล์การขับก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ละคนขับบ่คือกัน สำหรับรถบ่ว่าสิเป็นรถแมคโครรถดำก็ได้ อันนี้ลูกลังสวยๆหินแดงๆนะครับ เที่ยวละ สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลหน่อย อันนี้เป็นโน่นไฮครับพี่น้องข้างๆก็จะเป็นปลามั่น <laughs> ก็ตามระยะทางนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงครับพี่น้อง คนเสือกอะ ต้อง ทำใจแน่ <laughs> น้ำมันโอ้สามสิบบาทครับ หนักหนาย หนักหลาย เองแต่เกี่ยวเข่าพร้อมช่วงนี้นะครับพี่น้อง รัฐบาลมันก็โอ้ยเอา จักสิว่าจังไหนนะพี่น้องเนาะต้องเห็นใจนะครับต้องทำใจสำหรับทีมงานรถเฮา ทีมงานรถไมคโครทีมงานรถดำนะครับต้องทำใจนี่ เพราะว่า น้ำมันแบบนี้ รถเกี่ยวคือกัน ต้องทำใจในเด้อช่วงนี้เอา ก็ยังสู้ยังลุยครับทีมงานเฮาก็ได้ สู้ต่อไปหลังจากนี้ครับมื้ออื่นครับเจอกันรถเกี่ยวนะครับเจอกันที่การเกี่ยวข้าวนะครับมีโปรแกรมมื้ออื่นอยู่ที่ อ่าสี่สิบไร่ เป็นเบื้องต้นนะครับ สี่สิบไร่นะครับอยู่ที่บ้านเฮานี่ละตำบลนากระแซงนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อ๋อ ก็ สวยงามครับแบบนี้ จัดไป บอกโก้ซานี่ ไปแล้ว เรียบร้อย การพี่น้องไม่อยากได้หิน ลูกลังนะครับที่ทั้งพี่นะครับ มีแม่ลังสวยๆให้พี่น้องนะครับ <laughs> มีแม่ลังครับ โอ้ย ซุ่มนี่ก้อนใหญ่ครับ ผม ลงตักขึ้นรถให้สร้างเข็มไปก้อนหนึ่ง <laughs> มาแล้วครับอีกหนึ่งคันนะครับโอ้ เปื้อนนี่ขนาดครับพี่น้องรถกระได <laughs> ถอยถอยถอยมื่นแล้วจริงๆ คันนี้เป็น เจ โอ เจ็ด อี นะครับ แล้วว่าด่าผมโมเคยมักหรอก <laughs> เดี๋ยวได้ซื้อนะครับพี่น้องเอ้า ว่ากันไปละ บรรยากาศค่ำๆครับวันนี้ ตอนก็วิ่งกระแดดเนี่ย ลงมาทำการถ่ายคลิปครับ ตอนขับบ่ได้ถ่ายเด้อ <laughs> บ่ได้เอาไม้กันสั้นคือไปนำครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าหินนี่งามขนาด ตอนนี้ แดงดีครับ หินแดงดีหินแดงงาม มุมนี้นะครับ ส้นใกล้ๆครับ ส้นใกล้ๆแถวนี้นะครับตำบลกุดเรือครับพี่น้องทรงสร้างสำงู ทรงเกษตรเด้อ <laughs> กุดเรือผู้ใดอยากได้หินครับ หินงามๆ ติดต่อสอบถามครับ กระผมเป็นคนขายเองครับพี่น้อง <laughs> เอา สวยงามนี่ครับ ไปเต็ม เรียบร้อยครับอีกหนึ่งคัน โอ้เอาไปอีกคันหนึ่งครับ วันนี้กาจนค่ำแล้วพี่น้อง ยังสู่ยังลุยคือเก่ากับทีมงาน ขอบคุณทีมงานครับที่ซอยการซอยงานตลอด รถเพื่อนก็กลับไปนี่ไปแล่นเขาอีกวันนี้ <laughs> ล่างออกกันเพื่อนดีเด้อเอาจัดไปครับ กันเจ้าบ่ล่างออกนี่แต่บ้านให้แท้นะเอารถแท็กซี่ไปแก้เขาว่าสันว่า มื่ออื่นก็คงสิเป็นคิวสร้างเข็มละมั้ง สำหรับการ ไปเขาโอ้ ออกได้บ่ล่ะ อยู่ในดงในป่าครับพี่น้อง นอกนี้ก็มีแต่ป่ามัน ไปแล้วบืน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 ไปแล้ว โอ้ เอามาอีกแล้วครับ มาอีกหนึ่งเที่ยวนะครับสำหรับ บาโกซานี่ ก็ เข้ายากๆหน่อยนะครับสำหรับทางเข้าก็ได้โอ้ แต่เรียกว่ามันสงกรานต์พี่น้องเลย น้ำมันไหล ก็จะเปียกๆหน่อยลื่นๆนะครับ ขอบคุณผู้ประสานงานเด้อสำหรับมื้อนี้ครับทีมงานเฮาได้เฮ็ดงานเหตุการณ์ครับ <laughs> คือเก่าครับพี่น้องเอาคือนอนคือถึงครับมีงานมีการเอินใส่เอินหาครับพี่น้อง มีงานมีการเอินใส่เอินหาทีมงานเขาจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับบ่ว่าจะเป็นรถโจกรถดำครับพี่น้องรถแมคโครรถไถรถเกี่ยวเขาก็มีเด้อนะครับพี่น้องเอา เอินใส่เอินหาได้คือเก่านะครับ พร้อมให้บริการพี่บริการน้องเบิดสมองสุบอลไกลๆเฮานะครับไกลๆกับไปคือเก่าหั่นล่ะติว่าแต่จ้างว่าแต่ได้ราคากันว่าแต่ได้ค่าน้ำมันพี่น้องเลย จากหาใจอีกดงบ่ท่อนใดนะครับ วันนี้หินกะงามครับถือว่างามนะครับ ตรงนี้น่ะสวยอยู่นะครับ กับรถขวดเท่า โอ้ สวดสวดเลยพี่น้อง คำเลี้ยวนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับของวันวันนี้วันจันทร์นะพี่น้องเนาะ วันจันทร์นะครับเอา มือเห็นงานในการบางทีละน้ำมันไปน้ำยังสี่ละนะครับพี่น้อง น้ำแตกน้ำแตนเนี่ยวะ <laughs> ปวด ตักคือเก่ามานี่ เอา แดงแดง โอ้ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยนี่เปียกน้ำไหลไปน้ำทางโอ้ เปื้อนเบิดครับ เมือนทางเจ้าของมานี่เข้ามาบ่ได้วะนี่ <laughs> ออกกันจะบ่ได้ นี่แดงดีปะนะครับแต่มันปลูกผมทุเรียนนะครับพี่น้องแดงแดงอย่างนี้คือสิเขียวแห้งโก้ขนาด แลนอยู่นี่มิแต่ เจ โอ เจ็ด เบิร์ดครับพี่น้อง เจ โอ เจ็ด ซี นี่สามคันนะครับ เจ โอ เจ็ด อี คันหนึ่ง ทำการแล่นอยู่มองนี้ครับ ยังสู้ยังลุยเหมือนเดิมกับทีมงานนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาเบิ้งนะครับผู้ที่เขามาเบิ้งใหม่อย่าลืมกดติดตามให้นำไม่เดินนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หลักทางเพจนะครับ เพจอุบลดั้มพ์ซิ่งเฮา ก็พยายามจะอัพคลิปให้พี่น้องได้ดูตลอดนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับช่วงนี้ โอ้หินงามนะครับเห็นแล้วก็ออนซ่อนครับช่วงนี้หินสวยแดงดี งามดี ผู้ใดอยากได้ก็เอาติดต่อมาครับ เอาไกลๆเด้ออย่าเสียไปส่งไก่เด้อนะครับ <laughs> อาจจะว่าเอามาส่งอยู่อยู่ชลบุรีเนี่ยจักเที่ยวนึงมาสิว่าโอ้บ่ได้ครับพี่น้องไก่บ่เหลือ ก็ลักษณะนี้ก็อุ้มได้ครับเพราะว่า เอาจกลึกเนาะ มันก็อุ้มได้เต็มอุ้มนะครับ นี่ ตักลงไปมีแต่น้ำมันนี่อ้อยต้อย ไหลจากจาก รถอาจจะไม่ค่อยได้ล้างนะพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะวันว่ากันนะครับรถไม่ได้ล้าง เพราะว่าเงาก็สู่ในงานตมนานี่นาฝนครับ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละสภาพรถก็ได้ เอาเตรียมเรียบร้อยไปไป บ่าวโอม อือ ไปได้บ่ได้ เรียบร้อยครับไปแล้วเรียบร้อยขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องของอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับวันนี้ ส่งงานกับพี่น้องกับหินลูกรังแดงๆงามๆครับฝากพี่น้องกดติดตามให้นำเนี่ยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์คลิปให้นำเนี่ยนะครับพี่น้อง อำลาอำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีมีเงินใส่ครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ